พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้า ให้จูงแขนเข้ามาเบิ่งเด้อ วัฒนธรรมอีสานยังอยู่โจโก มันสิเศร้าได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ขอเจริญสุขสวัสดีพี่น้องคุณผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังการติดตามทางเพจในตอนนี้ อาตมาพระมหาจงโชติ จิรวัฒนเมธี หรือว่าพระอาจารย์มหาเขียวเดินทางมาเทศน์อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ด เมืองร้อยเกิน ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนิทรรศการการสร้างหอโหวด ซึ่งเป็นสิ่งที่วิจิตรงามตระการตา แห่งเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อยากให้พี่น้องได้เห็นได้ชม ผู้บางคนก็บ่มีโอกาสขึ้นมา เนื่องจากว่าย้านความสูงซะเด้พี่น้อง พาพี่น้องไปรับชม และไปเห็นไปเบิ่งบนหอโหวดเพิ่นมีนิทรรศการอันใดแหน่ ไปละพี่น้องบาดนี้ อาตมาขึ้นลิฟต์ไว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 มาชั้นเทิงชั้นที่ 30 กว่า ชมบรรยากาศรอบเมืองร้อยเกิน หรือว่าเมืองร้อยเอ็ด ขึ้นมาบนหอโหวด เห็นนกน้อยนอนตาย ตาเหลือโตน ตาเหลือโตนพี่น้อง ตายก็ตายแจบตายจม ตายแบบบ่หันใจ ตายก็ตายอยู่ชั้นสูงส่ำเด้พี่น้อง เหลียวขึ้นมาก็ซักอนิจจาให้มันก่อนดอกว่า ก็จั่งย่างชมเบิ่งต่อ มีย่างรอบทิศหอโหวดชั้นสูงๆ พู้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดย้านความสูงก็ย้านแหน่จักหน่อย บัดนี้พอขึ้นมาแล้วออกจากลิฟต์มาย่างรอบมาก็มาย่างบันได ชมภาพการที่เพิ่นได้นำนิทรรศการและซุ้มต่างๆ มาจัดให้พี่น้องป้องปาย พี่น้องประชาชนได้มาเดินชมบนหอโหวด ย่างขึ้นมาบันไดก็สิเห็นง่าไม้งามๆ มีกระจกรอบทิศทางทางข้าง แล้วก็มีตัวการ์ตูน มีง่าไม้ มีกระรอกกระแต ขึ้นมาชั้นสูงก็มากราบสักการะ และมาชมนิทรรศการของสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน เพิ่นได้พระราชทานพระสารีริกธาตุได้มาให้พี่น้องในเขตภาคอีสานและพี่น้องในประเทศไทยได้มากราบสักการะและเคารพและบูชา รำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าของไทเฮา กราบขอพรแล้ว ก็ย่างชมพี่น้องอยู่สูงๆ จั่งซี้พี่น้อง อาตมาเบิ่งแล้ว คือกันล่ะกับเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ เป็นหยังจั่งว่าขึ้นเมืองสวรรค์ติ เบิ่งดูพี่น้อง พู้นน่ะงามบ่ ภาพเพิ่นเฮ็ดเป็นภาพวาดแหน่ ภาพพิมพ์แหน่ เทวดานางฟ้าขอพร ดีดพิณสามสาย เดินทางสายกลาง กราบขอพรเสร็จสรรพเรียบร้อย อยากเบิ่งความสูงสกายวอล์กเมืองร้อยเอ็ดพี่น้อง อยู่บนหอโหวดเหลียวลงทางใต้สั้นจริงดิ่งพี่น้องเอ้ยเหลียวขึ้นเทิงๆกะวินเหลียวลงทางใต้เทิงย่านกระจกแตกกะพ้องกันบ่เป็นหยังเป็นกระจกนิรภัยผู้ใดย่านความสูงพี่น้องอย่าไปขึ้นเด้อแต่ว่าคันผู้ใดบ่ย่านความสูงใจกล้าขึ้นได้แน่นอนรับประกันพี่น้องเพิ่นว่ารับประกันเพิ่นอยากให้พี่น้องเฮาวัดจิตวัดใจวัดความกล้าอาตมาก็ย่างไปแน่แล้วล่ะแต่ว่าหากถอยขึ้นคือเก่าเพราะว่าเจ้าของอ้วนย่านซั่นเด้ ลูกเณรเพิ่นตัวน้อยตัวจ่อยเพิ่นก็ย่างไวไวไวพากันเบิ่ง รอบเมืองร้อยเอ็ดอยากให้พี่น้องเฮาไปเห็นไปชมเด้อเป็นสถานที่ท่องเที่ยววิจิตรใหญ่และงามตระการตาสง่างามหอโหวดเมืองร้อยเกิน